สรุปการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดัชนีปิดตลาด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดแปดสี่ จุด ลดลง เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุด คิดเป็น ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ข้อมูลตามกลุ่มนักลงทุน สถาบันในประเทศ ขายออก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปด ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ ซื้อเพิ่ม ห้าร้อยเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท นักลงทุนต่างประเทศ ขายออก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหกจุดหกสี่ ล้านบาท นักลงทุนทั่วไปในประเทศ ซื้อเพิ่ม สามพันหนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด หนึ่ง ธนาคารกรุงไทย KTB ปิดราคา ยี่สิบบาทหกสิบ สตางค์ ลดลง เก้าสิบ สตางค์ สอง ทู ที อาร์ ยู อี ปิดราคา สิบสองบาทหกสิบ สตางค์ ลดลง สามสิบ สตางค์ สาม ธนาคารกสิกรไทย KBANK ปิดราคา สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ลดลง ห้า บาท สี่ ปตท PTT ปิดราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาท ลดลง หนึ่ง บาท ห้า ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB ปิดราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ลดลง สามบาทห้าสิบ สตางค์